ชื่ออะไรนะ
นั่นแหละผมชื่อลุก
อ๋อชื่อลูกเป็นคนที่ไหนครับ
คนกาหน้าครับ
กาหน้า
ใช่ครับ
มาอยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมอยู่2 วันครับ
เฮ้ยอยู่เมืองไทย2 วัน
ใช่ครับ
มึงพูดชัดเนี่ย
ชัดความแม่มึงอีกชัดความแม่มึงอีก
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นด่าพ่อไอ้นี่ด่าแม่
มันด่าไม่เหมือนกัน
จัดได้
ใส่อยู่คนละอำเภอ
ไอ้เหี้ยแม่งฉีกไอ้โจอี้แม่งบอกมาแน่เลย ถ้าด่าพ่อของกูนะมึงเอาแม่ไป เพื่อนมันต้องสอนแน่ๆเลยแต่ว่าที่ขายของที่เราขายเองเลยเหรอ
ขายเองครับ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้นี่เขาเรียก
สายไหม
เอาก็มาเช้าๆดิ
ผมมาเช้าเหมือนกันแหละ
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ก็สายไหมไง
ก็ทีหลังก็มาเช้าๆดิลูก
ขนมสายไหมไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ อะไร
ไอ้ตัวนี้ฮาตัวนี้ฮา
สายไหม
อ๋อกินไม่เป็น
ไม่กูถามว่ามึงอะมาสายไหม
มันรู้ไอ้ลุกมันรู้
แอะ
มีแอะแอะ กาหน้ามีแอะแอะด้วย ขายยังไงวะถุงเท่าไหร่
ถุงท้องเนี้ยถุงท้องเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่อะไรพี่อะไรอย่าพากดิ
มึงมาบอกถุงเท่านี้ได้ไงถุงราคาไอ้ลุก
ราคาเท่าไหร่
อ๋อราคาถุงละ35 3ถุงละ 100 3ถุง100
อะไรนะ งั้นก็3 ถุงเลย
กูให้มึงหมดกูจะขายให้ใครต่อ
อ้าวแล้วมึงจะขายกี่ถุงล่ะมึงนี่วอนจนได้นะเอ้ยคนอื่นซื้อไปปะกูรำคาญมัน
เปลี่ยนใจแล้ว
กินยังไงนี่กินยังไงเนี่ย
มึงซื้อไปแล้วมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่มึงเถอะกูขายอย่างเดียว
ไม่อธิบายอะไรด้วย
ปากดีมากเลยนะเนี่ย
กูจับนะกูจับนะ
นี่ตังค์นี่
โอเคขอบคุณครับ ตบหนึ่งแป้มก็ได้
เฮ้ย
ปากเป็นจบได้เลย อะไร
เอ้าตบแล้วได้ตังค์
ตบได้มันมาหาตังค์ไม่เห็นเลย
อ๋อแบบไอ้พวกเปิดหมวกให้ตบอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ดิ
เอาได้ให้กูมั่ง
ไอ้
ผมยังชอบเลย
ไอ้นี่ต้องเน้นอย่าเก่งนี่มึงจะเก่ง
ไม่เก่งครับพี่เอา แรงๆเล
เฮ้ยโอ้ยตบเหรอ
ย อะไรแล้วทางอ่ะ
เดี๋ยว ตังค์ไม่มีเลย
พี่อย่าบอกว่าจะตบผมฟรีนะผมจะตบโต๊ะตบเกินนะ
มีตังค์บ้างเนี่ย
ไม่มีตังค์มึงจะมาตบผมทำไมผมก็ตบเกิน
โอ้ย
อะไร
หนักไว้โจอี้อีก
มึงเอาตาไฟมึงเอาตาไฟ